นะครับวันนี้เราจะมาสปอยอนิเมะเรื่องเจปังสุดดังโอคอย่างโลกนะครับ เริ่มเรื่องมาเนี่ยพระเอกของเราชื่ออาซึมะคาซึมะนั้นกำลังจะเดินทางไปแข่งขันปังตาเซียที่โตเกียวนะครับ โดยที่ก็มีญาติๆนั้นมาส่งนะครับ และเรื่องราวนั้นจะเล่า ย้อนกลับไปเมื่อสิบปีที่แล้วนะครับ เมื่อสมัยที่อาซึมะคาซึมะยังเป็นเด็กผมขอเรียกว่าพระเอกเลยนะครับ พระเอกของเราเนี่ยชอบกินข้าวเป็นอย่างมาก แต่แล้วเมื่อพี่สาวได้พาไปร้านขนมปังแห่งหนึ่งนะครับ พระเอกของเรานั้นก็ได้รู้สึกเริ่มสนใจ ลุ่มหลงในความอร่อยของขนมปังนะครับ พี่สาวก็เลยยัดขนมปังให้กินไปหนึ่งปอนด์นะครับ โดยหลังจากที่พระเอกกินแล้วนั้น พระเอกรู้สึกว่าขนมปังนั้นมันอร่อยมากๆ และได้อยากลองเรียนทำกับเชฟหรือลุงช่างทำขนมปังนะครับ จากนั้นลุงช่างทำขนมปังก็ได้สอนพระเอกถึงกระบวนการวิธีต่างๆ ในการขนม ทำขนมปังต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศส อิตาลี เยอรมัน โดยนั้น ลุงช่างทำขนมปังก็ได้เห็นถึงพรสวรรค์ของพระเอกนะครับ ที่มือนั้นอุ่นเกินกว่าคนปกติทำให้สามารถนวดขนมปังได้ดีกว่าคนทั่วไปนะครับ ลุงก็จะย้อนเล่าย้อนกลับไปถึงความ สมัยต่างๆ ที่ลุงนั้นได้เป็นช่างทำขนมปังนะครับ พระเอกของเรานั้นก็เลยได้มีแรงบันดาลใจที่อยากจะทำขนมปังขึ้นมา ก็เลยได้อยู่ที่ร้านลุงแล้วก็ให้ลุงสอนไปเรื่อยๆ หลังจากที่พระเอกได้ฝึกทำขนมปังจนชำนาญแล้วก็สามารถทำขนมปังได้ด้วยตัวเอง แล้วนั้นก็ได้นำขนมปังเอาไปให้คุณปู่กิน ซึ่งคุณปู่ของพระเอกเนี่ยไม่ได้ชอบการกินขนมปังเลยนะครับ <laughs> เรียกว่าได้ชอบข้าวอย่างเดียว แต่เมื่อคุณปู่กินแล้วคุณปู่ก็รู้สึกว่าอร่อยมาก จนทำให้มีฉาก reaction ต่างๆ เรื่องนี้ก็จะมีฉาก reaction ที่มันเวอร์วังอลังการมากครับ หลังจากนั้นก็ถึงเวลาตอนเย็นครับ พระเอกก็ได้ไปคุยกับคุณลุงช่างทำขนมปัง คุณลุงก็บอกว่าลุงจะไปอยู่โตเกียวแล้วจะไปตามหาความฝันที่เมืองโตเกียวนะครับ เนื่องจากว่าที่หมู่บ้านแห่งนี้นั้นมันไม่มีคนกินขนมปัง และเรื่องราวก็กล่าวมาถึงปัจจุบันนะครับ ที่พระเอกได้มาถึงโตเกียวแล้ว และได้เข้าไปทำการแข่งขันที่ ปังตาเซียนะครับ แล้วก็โดนหักไปห้าคะแนนเนื่องจากมาสายห้านาทีนะครับ ต่อจากนั้นพระเอกก็ได้เจอกับเพื่อนคนหนึ่งครับ ชื่อคาวาจิ คาวาจินั้นก็จะเป็นคนที่พอมีความสามารถและมีความรู้เรื่องขนมปังก็ได้บอกพระเอกต่างๆ ว่าใครที่สามารถทำงานที่ปังตาเซียสาขาใหญ่นั้นก็ได้จะมีเงินทองมากมายมีคนรู้จักแล้วก็สามารถเปิดร้านขนมปังเองได้นะครับ ต่อจากนั้นนะครับพระเอกก็โดนหักไปอีกสองคะแนนครับ เนื่องจากผมเผ้านั้นรุงรังนะครับดังนั้นแต่ก็ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ที่ชื่อ คาซุมินะครับ นั่นก็คือผมจะเรียกว่านางเอกของเรื่องแล้วกันครับ นางเอกของเรื่องนี้ก็ได้เอา เอ่อยางมัดผมมามัดผมให้พระเอกนะครับ ซึ่งทำให้พระเอกนั้นเขินเลยทีเดียว หลังจากนั้นก็จะเป็นการบอกกระบวนการต่างๆ ในการทำขนมปังรอบแรกนะครับ ผู้เข้าแข่งขันก็จะมีเวลาทำสามชั่วโมงนะครับ ในสามชั่วโมงเนี้ย ทุกคนต้องทำขนมปังขึ้นมาให้ได้ก่อนเวลาที่กำหนดครับไม่งั้นจะตกรอบในทันที ทุกคนก็ต่างพากันทำขนมปังต่างๆนะครับโดยการเตรียมวัตถุดิบมากมายกันเลยทีเดียว โดยพระเอกของเราเนี่ยก็ได้เริ่มนวดแป้งแล้ว การที่พระเอกของเรานวดแป้งได้เร็วเนี่ยครับทำให้ไอ้เจ้าคาวาจิไอ้หัวเหลืองนะครับ มันเกิดความสนใจในตัวพระเอกเป็นอย่างมากครับว่าทำไมพระเอกถึงได้นวดแป้งได้เร็วขนาดนี้ ไอ้เจ้าคาวาจิเนี่ยมันก็เลย ขอดูขนมปังที่พระเอกทำนะครับ แล้วก็ได้ลองชิมขนมปังที่พระเอกทำพอมันกินเท่านั้นนะครับ มันก็ได้รู้สึกว่าขนมปังของพระเอกนั้นมีความอร่อยมากทำให้มันนั้นเริ่มคิดจะเล่นตุกติกครับ โดยการเอาไม้ทำขนมปังเนี่ยไปทำให้พระเอกสะดุดลื่นล้มนะครับ จนทำให้พระเอกเนี่ยทำแป้งโดที่หมักไว้นะครับ หล่น แล้วเจ้าคาวาจิเนี่ยมันก็ทำมันจะทำมาเป็นช่วยนะครับ มันก็เลยเหยียบแป้งโดของพระเอกทิ้งทำให้พระเอกนั้นทำขนมปังไม่ทันเวลานะครับ พระเอกก็เลยได้แก้สถานการณ์โดยการทำที่ขนมปังไม่หมักนะครับ นั่นก็คือเจปังหมายเลขสิบหก มันก็จะมีรูปร่างเป็นคล้ายๆก้อนภูเขาไฟฟูจินะครับ ที่ข้างบนจะเป็นสีขาวแล้วไล่ลงมาจะเป็นสีน้ำตาล ด้วยคาวาจิเนี่ยมันงงมันสงสัยก็เลยมัวแต่ไปดูขนมปังของพระเอกนะครับ จนทำให้มันนั้นไม่ได้จับเวลาขนมปังของตัวเองทำให้เขาเจ้าขนมปังของคาวาจินะครับ อบนานเกินไปครับ ต่อไปก็จะเป็นการให้คะแนนต่างๆครับ โดยคุณยานางิหรือกรรมการของเรานะครับ แค่มองก็รู้แล้วว่าขนมปังอะไรมีคุณภาพไม่มีคุณภาพสองคนแรกคือลบสิบขนมปังที่ดีนะครับ จะกดแล้วมันจะไม่แบนมันจะสามารถเด้งกลับมาได้ <laughs> แล้วก็ได้ได้บ่นคนที่หนึ่งกับคนที่สองว่าขนมปังพวกแกมันควรจะลบสักยี่สิบด้วยซ้ำคาวาจิกับอาซึมะพระเอกของเราเนี่ยก็เลยงงกันเลยทีเดียว แล้วต่อมาก็จะเห็นถึงชายโพกหัวคนหนึ่งครับ ชื่อฟูบาระไคก็ กรรมการก็เลยได้มาทุบขนมปังของฟูบาระไคว่าพอทุบเสร็จแล้วมันจะต้องกลับเด้ง แบบนี้ทำให้โดนหักไปศูนย์คะแนนนะครับ ต่อมาถึงขนมปังของคาวาจิ คาวาจินั้นก็ได้โดนหักคะแนนเหมือนกัน โดนหักไปสองคะแนนเนื่องจากขนมปังที่มันอบน่ะมีเวลานานเกินไปเพราะมัวแต่ไปสนใจขนมปังของพระเอก แต่แล้วเมื่อกรรมการมาถึงขนมปังของพระเอกก็ถึงกับทำหน้าเออเลยทีเดียวเพราะว่าไม่รู้ว่าขนมปังของพระเอกนั้นมันกินยังไง กรรมการก็เลยจะลองชิมแค่ขนมปังของพระเอกนะครับทำให้ทุกคนที่ผ่านมานั้นถึงกับรู้สึกอึ้งในขนมปังของพระเอกกันเลยทีเดียว หลังจากที่กรรมการนั้นได้กินขนมปังของพระเอกแล้วนะครับ กรรมการก็เลยรู้สึกช็อกว่าไอ้นี่มันอร่อยอะไรขนาดนี้วะเนี่ย แล้วก็ได้อธิบายไปว่านี่คือขนมปังอินเดียนะครับ แต่พระเอกนั้นของเราก็บอกว่าไม่ใช่ มันคือขนมปังญี่ปุ่นที่คือเจ๊ปังหมายเลขสิบหก เพราะว่าตอนเด็กอะพระเอกอะชอบกินแกงกะหรี่ ก็เลยทำขนมปังนี้ขึ้นมาเพื่อกินกับ กับแกงกะหรี่ เพราะว่าพระเอกคิดว่าแกงกะหรี่นั้นเป็นอาหารของญี่ปุ่น แต่ไม่ใช่นะครับ ความจริงการแกงกะหรี่เป็นอาหารของอินเดีย ทุกคนก็เลยช็อกมากๆ โดยพระเอกก็จะเล่าถึงวิธีการกินว่าให้ตักแกงกะหรี่ใส่ลงในขนมปังด้านล่าง แล้วก็ค่อยๆกัดกินครับ เป็นอะไรที่อร่อยมาก จากนั้นก็พระเอกก็ได้บวกสองคะแนนเป็นคนเดียวที่ได้บวกนะครับจากนั้นซึกิโนะหรือนางเอกของเรื่องเนี่ยก็ได้สนใจในตัวของพระเอกขึ้นมาในทันทีนะครับอืมแล้วก็ประกาศคะแนนนะครับอันดับหนึ่งก็จะเป็นฟูบาระไคนะครับที่ผ่านเข้ารอบอันดับสองก็จะเป็น ยูกิโนะนะครับนางเอกของเราก็ได้ผ่านเข้ารอบไปเหมือนกันส่วนอันดับสามเนี่ยเป็นของคาวาจินะครับที่ได้ผ่านเข้ารอบเพราะยังไงก็ยังโดนหักคะแนนน้อยอยู่ส่วนอันดับสี่ก็จะเป็นพระเอกของเรานะครับซึ่งพระเอกของเรานั้นโดนหักคะแนนไปจากเรื่อง มั่วซั่วเยอะมากครับให้ได้เป็นอันดับสี่นะครับ ต่อมาก็โจทย์ข้อที่สองก็จะเป็นครัวซองครับซึ่งพระเอกมันไม่รู้จักครัวซองเลยครับ เป็นช่างทำขนมปังแท้ๆส่วนนางเอกของเราก็เลยจะได้มาบอกมาว่าวิธีทำครัวซองนั้นทำยังไงต้องเริ่มจากตรงไหนสองคนนี้ก็กำลังจะเดินไปทำครัวซองกันครับ นางเอกของเราเนี่ยครับก็เลยได้หลอกจับมือพระเอกไปนะครับทำให้รู้สึกรู้ได้เลยว่ามือของพระเอกเป็นมือที่มีหัตถตะวันนะครับเพราะว่ามือของพระเอกมีความ อบอุ่นที่มากกว่าคนปกตินะครับและจากนั้นนะครับก่อนที่สองคนนี้จะได้ไปทำครัวซองกันเจ้าคาวาจิก็เลยได้มาแทรกกลางครับโดยให้พระอาพาให้พระเอกเนี่ยพาไปทำครัวซองนะครับ เพราะว่าเจ้าคาวาจิมันก็ได้หลอกพระเอกว่ามีน้องๆอ่ะของมันที่ยากลำบากแล้วก็ขอให้พระเอกช่วยช่วยทำครัวซองกันสองคนนะครับเพื่อไม่ให้น้องๆมันต้องอดอยาก เนื่องจากพระเอกมันเป็นคนบื้อนะครับมันก็ไม่ได้รู้เลยว่าโดนหลอกก็ได้ซึ้งเลยกับเรื่องที่คาวาจิเล่าเลยครับจากนั้นเจ้าคาวาจิก็จะมาสอนพระเอกได้ทำครัวซองนะครับว่าโดยการ ทำแป้งโดให้เป็นแบบนี้แต่พระเอกก็บอกว่าอ๋อเนี่ยมันเหมือนเจปังหมายเลขสามสิบสี่ของเราเลย ซึ่งเจปังของพระเอกนะครับก็จะได้ทำได้ถึงสามร้อยกว่าชั้นเลยทีเดียวโดยพระเอกนั้นก็จะสอนคาวาจิทำเจปังหมายเลขนี้ครับซึ่งเจ้าคาวาจิเนี่ยก็ได้ตกใจแล้วก็ได้ขอบคุณพระเอก เป็นอย่างมากเลยนะครับ และเมื่อเจ้าคาวาจิเนี่ยได้เห็นเจปังของพระเอกที่มันบางขนาดนี้บางเป็นชั้นจนถึงสามร้อยชั้นเนี่ยมันก็ได้ตกใจนะครับและตัดมาตอนเช้านะครับขนมปังของพระเอกนั้นก็ดำเมี่ยมเลยครับแต่สาเหตุที่มันดำอย่างนี้ก็เพราะว่ามีเคล็ดลับอยู่นะครับซึ่งตกดึกเมื่อคืนพระเอกก็บอกว่าหลังจากที่อบขนมปังด้วยอุณหภูมิสูงจนมันดำแล้วก็ให้ใช้ช้อนนะครับที่เตรียมมา โดยการ เคาะไปที่ขนมปังนะครับแต่ก่อนหน้านี้ก็จะมี นางเอกนะครับกับปู่ของนางเอกนั้นได้เดินเข้ามา แล้วก็ได้เฉลยว่านางเอกเนี่ยเป็นคนของสาขาอยู่แล้วก็เลยไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีการลงแข่งขันในรอบนี้นะครับสองคนนี้ก็เลยตกใจเมื่อเห็นช้อนที่เจ้าคาวาจิมันเคาะขนมปังของพระเอกเข้าไปนะครับ ก็จะได้มีรอยแตกที่ขนมปังไม่ไหม้นั้นนะ และจากนั้นขนมปังที่เอ็มไม่ไหม้เกือบเกรียมนั้นก็ได้เป็นสีทองจนทุกคนนั้นตกใจโดยกรรมการนั้นก็จะได้ลองชิมขนมปังของเจ้าคาวาจินะครับซึ่งเป็นฝีมือของพระเอกนั้นก็ทำให้รู้สึกว่าขนมปังนี้อร่อยมากจนเกือบขึ้นไปถึงดวงจันทร์เลยทีเดียว เจ้าสุฟาบาราไคนั้นก็ได้เข้ามาชิมขนมปังของพระเอกแล้วก็ได้รู้สึกอย่างเดียวกันกับกรรมการคูโรแลนอย่างนี้นะครับจากนั้นเจ้าฟูราไคก็ได้ยอมแพ้กับขนมปังของพระเอก จากนั้นคุณปู่ก็เลยจะให้เจ้าคาวาจินั้นได้เข้าทำงานนะครับ แต่ว่าคาวาจินั้นก็ไปขอเวลาคุยกับยูกิโนะนะครับ หรือนางเอกของเรื่องนั่นเอง ก็ยูกิโนะก็ได้เล่าถึงเรื่องที่อาซึมะมาบอกนะครับ ว่าเราโกหกใครไม่เป็นหรอกเราสงสารน้องของคาวาจิ เดี๋ยวเราจะเดินออกไปแล้วไม่เข้าแข่งขันเอง โดยเสียสละให้คาวาจินะครับ ได้เข้าปังตาเซียสาขาใหญ่เพื่อน้องๆของมันนะครับ ท่านั้นครับเจ้าคาวาจินั้นก็ถึงกับพอรู้ความจริงแล้วก็ถึงกับไปไม่เป็นเลยครับ ได้ร้องไห้ว่า ฉันมันก็แค่ลูกชาวบ้านชาวนาเหมือนนายนั่นแหละคาซึมะ จากนั้นเจ้าคาวาจิก็ไม่ได้เข้าสาขาใหญ่และได้ไปตามหาอาซึมะคาซึมะนะครับ โดยบอกว่าขนมปังแกมันไม่ผ่าน แล้วจากนั้นเจ้าสองคนนั้นก็ได้เป็นเพื่อนกันนะครับ ฉากก็จะตัดมาที่นางเอกกับคุณปู่นี่ครับกำลังขึ้นรถกลับสาขาใหญ่โดยคุณปู่เนี่ยดันพูดแย่นางเอกว่าอยากได้สองคนนี้แต่นางเอกว่าไม่ยอมสองคนนี้ต้องเป็นคนหนูก็คือจะเอาไปทำสาขาของตัวเองนะครับ ส่วนพระเอกกับเจ้าคาวาจินะครับก็ได้เดินไปเรื่อยเพื่อไปหางานทำกันใหม่นะครับ จบแล้วครับ อี พี ที่ หนึ่งถึงสาม ครับ ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ คนทำคลิปด้วยนะครับ